สวัสดีค่ะ Labelle นะคะ วันนี้แบลจะมาสอนแต่งหน้าลุคนี้ง่ายๆค่ะ ลองไปติดตามกันดูนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนการแต่งหน้านะคะ แบลก็จะลง ครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ CA True White Perfect Protector นะคะ ก็จะลงไปทั่วผิวหน้าเลย สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะลงตัว cushion นะคะของ Lavomi ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะให้ลุคที่ผิวฉ่ำ glow ดู dewy ดูเกาหลีค่ะ ก็จะดูผิวสดใสนะคะ ค่อยๆลงไปทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ แบลก็จะใช้ที่เขียนคิ้วของ Coslook Slim Brow นะคะ สีนี้เป็นสีคาราเมลนะคะ ซึ่งแบลชอบมากๆเลย เพราะว่ามันเขียนง่าย แล้วก็เขียนคือมันลื่นนะคะ เนื้อเขาดีมาก ค่ะ ก็ค่อยๆเขียน วิธีเขียนนะคะ ก็ให้เริ่มจากเขียน ขอบโครงคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมข้างในไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะใช้ สีเขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ของ Heavy Rotation นะคะ เติมช่องว่างด้านในคิ้วให้มันเต็มนะคะ เวลาลงนะคะ ให้แต้มสีนะคะ สำหรับแบลนี่ก็จะใช้สีน้ำตาลกลางนะคะ จิ้มลงไปแล้วก็มาแต้มที่กลางคิ้วเราก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเบลนไล่ขึ้นมาที่หัวคิ้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นคิ้วปลิง ต่อไปแบลก็จะใช้สีเดิมเลยนะคะ เอามาทำดั้งนะคะ แล้วก็ลงสีน้ำตาลลงไปเลยที่ปลายจมูกทั้งสองข้าง แล้วก็ สันจมูกทั้งสองข้างนะคะ ใช้นิ้วเบลนให้ทั่วๆค่ะ ต่อไปก็มาสู่ขั้นตอนของการทาตานะคะ โดยที่แบลจะใช้Urban Decay ตัว Eye Primer ตัวนี้แหละค่ะ ลงไปให้ทั่วๆเปลือกตาไปจนถึงโหนกคิ้วเลยนะคะ เพื่อทำให้สีมันชัดขึ้นแล้วก็ไม่ตกระหว่างวันด้วยค่ะ สำหรับสีตาวันนี้นะคะ แบลเลือกใช้ Vice Palette จาก Urban Decay นะคะ แพคเกจจิ้งสวยมาก แล้วก็สีข้างในคือจะเป็นออกแนวสีสันสดใส ก่อนอื่นแบลก็จะใช้สีเนื้อครีมๆนะคะ คือสีนี้เลย ลงไปทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ ทั้งสองข้าง ลงไปจนถึงโหนกคิ้วได้เลยค่ะ เพื่อเป็นเบสให้กับสีตาของเรานะคะ ต่อไปนะคะ แบลจะทาเปลือกตาค่ะ ด้วยสี Flame นะคะ คือสีนี้ สีนี้ก็จะออกเป็นสีส้มแดงๆนะคะ มี shimmer นิดๆค่ะ ก็ใช้แปรงเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ ระบายไปให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปแบลจะใช้สี Bitter นะคะ เป็นสีแดงอมส้มที่เข้มขึ้นมาอีกเฉดนึงนะคะ มาขัดเบ้าตาค่ะ วิธีขัดนะคะก็คือให้ใช้แปรงเป็นแปรงพู่กันแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปตรงหางตาเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้มัน blend ให้มันดูฟุ้งๆกระจายกระจายค่ะ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ชื่อสี Delete คัดเบ้าทับที่เราคัดไว้เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับดวงตาของเรานะคะ ดวงตาของเราจะได้ดูลึก กลมโตขึ้น ต่อไปเราจะทำการ blend ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ โดยใช้แปรงหัว พุ่มๆฟูๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยทับมันลงไปเลย จะได้ดูฟุ้งๆแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะ ต่อไปนะคะ เขียนขอบตาด้วยอายไลเนอร์จาก La Vomi นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็แบลว่าก็ดีระดับหนึ่งเลย เพราะว่าจากที่ลองใช้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นแพนด้าแล้วก็ติดทนนานทั้งวันด้วยค่ะ ต่อไปดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ แบลก็จะดัดขนตาแบบ 3 step นะคะ ก็คือโคน กลาง แล้วก็ปลายนะคะ โดยวิธีดัดนะคะ ก็ให้เรายกข้อมือขึ้นนิดนึงด้วยนะคะ เพื่อให้ขนตางอนงามเด้งทั้งวันเลยค่ะ ปัดมาสคาร่าแบลก็จะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าลุคนี้เราก็จะติดขนตาปลอมกันอยู่แล้ว ก็ปัดพอเป็นพิธีก็พอแล้วค่ะ ทั้งบนและล่างเลย แบลจะชอบติดสติกเกอร์ตาสองชั้นหลังจากที่แต่งตาเสร็จนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราจะแต่งอะไรที่มันเป็น shimmer เยอะๆเนี่ย แล้วเราติดสติกเกอร์ด้วยมันจะแบบโดดออกมาจากตาเราอะค่ะ ก็เลยจะติดทีหลัง ก็จะดูธรรมชาติกว่า ติดขนตาปลอมด้วยมายาเบอร์ 170 นะคะ ขนตาปลอมรุ่นนี้แบลชอบมากๆเลย เพราะว่านิ่มแล้วก็สวยแบบเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ แต่งตามาขนาดนี้นะคะ แบลเลยเลือกใช้ blush on จาก Physicians Formula นะคะ สี Rose สีนี้ก็น่ารักมาก เคยใช้หลายรอบแล้วด้วย ใช้พัฟ cushion ของ La Bomi นะคะ มาทาที่ปากเพื่อปิดสีปากเดิมของเรานะคะ วันนี้แบลจะใช้ลิป Gradation จาก Maybelline นะคะ มาทาปากกัน โดยที่ตัวลิปตัวนี้นะคะ จะมี 2 ด้าน ด้านแรกนะคะ ก็จะเป็นลิปสี เราก็จะเอาลิปสีเนี่ยทาด้านในปากนะคะ เหมือนเป็น tint อย่างหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหัวฟองน้ำ ให้เราเอาตัวฟองน้ำนี่แหละค่ะ ค่อยๆ แตะๆ ให้สีฟุ้งออกมาด้านนอกปากนะคะ ก็จะได้ลุค เกาหลีหวานๆ ต่อไปแบลจะไฮไลท์หน้าด้วย Physicians Formula Natural Nude นะคะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเป็นได้ทั้ง bronzer แล้วก็ไฮไลท์ได้ในตัวเดียวนะคะ โดยที่เราใช้แปรงของเขานะคะ แตะฝั่งที่เป็นสีสว่างนะคะ เอามา ไฮไลท์ใบหน้าของเรา 5 จุดด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีโหนกแก้ม สันจมูก จะงอยปาก คาง แล้วก็หน้าผากนะคะ เวลาที่เราหันซ้ายหันขวาเนี่ย แสงตกกระทบใบหน้าเราจะดูมีมิติมากขึ้น ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับลุคนี้แต่งง่ายมากคือไม่ยากเลย ใครที่ชอบก็ลองเอาไปแต่งตามดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย